แต่ว่าสมศรีซื้อมันมากับเปิ้นสาว มันหัวนี่ก็ประมาณ 100 กว่าบาท หรือว่า 25 โครน หรือว่า 30 โครนนี่แหละ ประมาณนี้แหละเจ้า อันนี้คือมัน 5 นาทีเนาะ แต่ก่อนสมศรีมาอยู่ใหม่ๆ สมศรีบ่ฮู้จักนะ สมศรีก็ไปหาในรูปหรือว่าไปถามเปื้อน อันนี้สมศรีจะเอาเชื่อม แต่สมศรีจะหั่นเป็นชิ้นเล็กๆ แบบนี้เจ้า มันง่ายดีเวลากิ๋น มันแล้วแต่เนาะ ชอบใผชอบมัน บางคนมันก็จะเอาเป็นชิ้นใหญ่ลงไปเลยตี้เขาเชื่อมขายอะเนาะ เป็นชิ้นๆ แบบนั้นน่ะ อันนี้สมศรีจะเอาไปทำขนมมัน สมศรีจะแบ่งทำขนมมัน วันนี้สมศรีจะทำขนมมันเนาะ อันนี้สมศรีทำไว้ตั้งแต่ตะวาแล้วนะเจ้า ตะวาค่ำ นี่เจ้า สมศรีลงรูปขนมมันไปแล้ว แต่ไม่ได้ลงวิธีทำไป นี่เจ้า อันนี้เจ้าวันนี้เนาะ สมศรีก็เอาใส่ถุงไว้ค้างคืน แจ้ตู้เย็นไว้คืนนึ่ง เพราะตะวาสมศรีเยียะมันค่ำแล้วก็เลยบ่ได้เยียะเจ้า ใส่น้ำตาลทรายลงไป ใส่เกลือลงไปนิดนึง แล้วก็ขยำ ขยำ ขยำจ๋นเกลือกับน้ำตาลมันละลายอะเจ้า ขยำไปเรื่อยๆ จ๋นทุกอย่างมันละลายเข้ากั๋น สมศรีก็ใส่น้ำตาลไป น้ำตาลนี่แล้วแต่ความชอบนะจ๊ะ ใผชอบหวานชอบบ่หวานก็ใส่ได้ต๋ามสบาย อันนี้มะพร้าว สมศรีก็ซื้อมะพร้าวมาแล้วก็ขูด ขูดแล้วก็เอาแจ่แข็งไว้เหมือนกั๋นเจ้า อันนี้แจ่แข็งไว้นานแล้วเนาะ มะพร้าวเนี่ย สมศรีจะขยำรวมกั๋นเลย อันนี้ถ้วยนะ เดี๋ยวเฮาจะเอาถ้วยนี้ไปนึ่งสัก 5 นาทีก่อน เดี๋ยวจะเอาขนมใส่ นี่เจ้า ขยำทุกอย่างรวมกั๋น เดี๋ยวคนจะถามไม่ใส่แป้งเหรอ ไม่ใส่ค่ะ ไม่ใส่กะทิเหรอ ถ้าใครมีกะทิ ถ้าใครจะใส่กะทิก็ใส่ได้ ถ้าใครมีใบเตยก็ใส่ใบเตยตวยนะเจ้า มันจะได้หอมๆ แต่สมศรีไม่มีใบเตยก็บ่ได้ใส่นะคะ ชีวิตเมืองนอกเนาะ มีแค่ไหนก็ใส่แค่นั้น จะเอาหื้อมันครบเครื่องทุกอย่างมันเป๋นไปบ่ได้เนาะ เพราะว่าของทุกอย่างมันหายาก เดี๋ยวคนจะว่าทำไมไม่ปลูกเอา เดนมาร์กมันปลูกบ่ได้นะคะ เพราะมันหนาวเร็ว อันนี้เสร็จแล้วเจ้า ขนมมัน ปล่อยหื้อเย็นก่อนแล้วเราก็มากิ๋นกั๋นเจ้า
ขนมมัน อร่อย อร่อย ขนมตี้สมศรีชอบตี้สุด มันนึบนับดี เนาะ อย่าลูก หมู หมู มา ลำ มันสำปะหลัง